อืม
องค์หญิง ท่านเป็นคนพิเศษ
อืม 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 เจ้านี่มีปัญหาหรือไงล่ะ ทำไมเจ้ามีปัญหามากนักนะ
ข้ามีปัญหาแน่ เจ้านั่งดีๆหน่อยสิ
ก็แล้วข้าทำผิดตรงไหนเนี่ย
ห้ามแตะต้องข้า ข้าไม่ชอบเข้าใจไหม
<laughs> เจ้า ทำตัวเหมือนผู้หญิงเลย ข้าหลับอยู่ข้าจะควบคุมมือได้ยังไงกันแล้ว แต่ถึงข้าแตะโดนตัวเจ้า ก็ไม่ทำให้เจ้าเป็นเมียข้านี่ฮะ
ฮ่า
<laughs>
พวกเจ้ามันหยาบคายอะ
เจ้าอารมณ์เสียอีกแล้ว ข้าก็แค่อยากจะได้หมอนตอนนอนหลับ แล้วเจ้าก็นุ่มเหมือนหมอนเลยไหนกอดหน่อยสิ ทำไมแค่นี้ไม่ได้เลยไงฮะ
เขาคงจะโตมากับผู้หญิงเลยทำตัวเหมือนผู้หญิงอ่ะนะฮ่า
เฮ้ถ้าพวกเจ้าเห็นผู้ชายในครอบครัวข้าเจ้าคงละอายใจที่ต้องเรียกตัวเองว่าผู้ชาย
อ๋อเหมือนที่เราเห็นเจ้าหรือเปล่าล่ะ อืม
ทุกคนเราจะหยุดพักสักครู่ใกล้หนองน้ำพวกเจ้าอยากจะอาบน้ำก็ได้นะ
ข้าไปก่อนละ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
อืม อืม นี่อะไร ของผู้หญิงนี่ ของเจ้าเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ของข้าหรอกมันเป็นของคนรักของข้านะ
โอ้
ทิ้งมันไปดีกว่า
ทำไมล่ะ นางหักอกเจ้าเหรอ
เฮ้ยอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นนักนะ
โอ้ย
เจ้านี่มันอ่อนแอนะ แล้วยังมาคุยว่าตัวเองแข็งแรงเท่าคนอื่นอีก <laughs>
อืม
ตลกชะมัดเลย
เจ้าเก็บมันคืนไปเถอะนะข้าไม่อยากอาบน้ำแล้ว
เป็นอะไรของมันเนี่ย
สิงโตไม่อาบน้ำบ่อย
<laughs>
เจ้าโง่
เจ้าเล็งแม่นมากเลยอาทุเนีย เข้าเป้าพอดีเป๊ะเลย
ข้าไม่ได้ตั้งใจ มันบังเอิญ เจ้านั่นชอบอารมณ์เสียด้วย คงยิ่งโกรธข้า ข้าต้องการเบาะแส จับได้แล้วเพื่อนยาก ไหนข้าขอดูหน้าหน่อยสิ คืนของที่ขโมยไปมาแล้ว ถ้าไม่งั้น ข้าจะซัดเจ้า ให้ลงไปคุกฝุ่นเลย ข้าไม่ใช่ขโมย ไม่ได้ขโมยนายท่านอย่าตีข้าได้โปรดอย่าตีข้าเลย งั้นเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ ข้าบอกความจริงท่าน ที่จริงแล้วลูกสาวไม่รักดีของข้าหนีออกจากบ้านนะ ข้าพยายามจะตามหานาง และดูเหมือนว่านางน่าจะซ่อนตัวอยู่ในขบวนคาราวานแห่งนี้ล่ะครับท่าน ข้าไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นเลยนะ ที่นี่นะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นแหละนะ อย่าเสียเวลาเลย เราเล่นซ่อนหากันมาหลายวันแล้วนะองค์หญิง ข้าชักเบื่อแล้วนะเพื่อน ใครจะเป็นผู้ชนะ เป็นข้าหรือเจ้า เจ้านี่มันขี้อายจริงๆ ไม่เห็นต้องอายขนาดนี้